คอนโดใกล้เซนเฟส ตกแต่งพร้อมเข้าอยู่ ห่างจากเซ็นทรัลเชียงใหม่เพียง 1.6 กิโลเมตร ขับรถ 6 นาทีถึง มีทั้งหมด 1 ห้องนอน 1 ห้องครัว และ 1 ห้องน้ำ ฟรีเฟอร์นิเจอร์ และเครื่องใช้ไฟฟ้าครบ เรียกได้ว่าแค่ถือกระเป๋ามาก็เข้าอยู่ได้เลย พื้นที่ 32 ตารางเมตร อยู่ชั้น 2 ขึ้นลงสะดวก หากท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ตามที่อยู่ตรงนี้เลย